แม่กับบ่สบายแม่เฒ่ากับป่วย พี่น้องที่แวะเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่งถามข่าว กับพอดีจังหวะพอดีครับพี่ เตรียมตาบ่มื้อนี้ เห็ดละโงกครับ อีว่าแต่สิบ่พอครับ มาเก็บเห็ดเลยครับ สวยๆครับนี่ ตูม สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ว่าอยู่ในประเทศว่าต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอยท่องเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เนื้อพระเสาร์ของวันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พิกัดคือป่าโนนทองหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเขาครับพ่อพี่น้องเขาจะเริ่มจากว่างบากไปครับ มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องมาอยู่ในช่วงที่เฮ็ดไหวนี่อยู่ว่างบากจะมีเฮ็ดจังเกิดพ่อได้เก็บแหน่และเสียหมานบ่ครับ สิจบอยู่หมายเดียวบ่ครับ เพราะว่าบ่ได้เก็บเห็ดมานี่ สิเป็นเดือนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พ่อพ่อแม่ อันแม่ทั้งไอ้ ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับป่วยเบิดเลยครับ แม่ทั้งแม่บ้านก็ติดเตียงครับพ่อพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเขาจะเก็บเห็ดหมานบ่ครับสิจบอยู่หมายเดียวบ่ครับ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดหลังไข่ครับพี่น้อง มันโดนมาเก็บเทีนึงครับบ่ได้เก็บโดนไปจะได้ผิดจะหมานบ่ครับวันนี้ลุ้นน้ำกันครับ อีเป็นเดินเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าชุดนี้จะเต็มตาบ่ครับเห็ดแดงคอหนาครับ อีมันหมานครับมันหมานครับ แต่มีปิ่งป้นได้อยู่ครับนี่ เฮ้ย มันหมานครับมันหมานครับ เฮ็ดไว้ไหวนี่เขาจะหมานบ่ครับพี่น้องมันขาขาดสำครับคนคนทั้งคนก็นี่ครับทั้งคนไปทั้งคนก้อนครับ ตัวนี้ได้ได้บ่โอ้ยรวยแล้วครับนี่เมาตัวผีฝนตกคักหลายครับ บ่ได้มาหลายมือครับ แม่กับบ่สบายแม่เฒ่ากับป่วยติดเตียงครับพี่น้อง ปัดกันเบิ่งอยู่คู่มือนี่ เป็นมานี่หลายมือแล้วครับ งามเลยครับ แกง กระแสบแล้วครับกอแดงแกงหวานครับตัวผีครับมาตั้งผีบัน เอ้ยมันหมานครับมันหมานครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับพี่น้องที่แวะเยี่ยมยามถามข่าวถึงถามข่าวแม่อยู่เฮือนเนี่ยกับ แม่เฒ่าน้ำเน่ไปจะได้เพิ่นนะ กับผู้เฒ่าเนาะครับ สองมือดีสี่มือไข่ครับ ไปเหลือมาแต่ผุนบานตัวผุน ตัวนี้ก็ยังบ่งกือดึกเอาครับ ไข่อยู่เหลือพอได้เก็บอยู่ครับท่านนี้ครับ ตัวนี้เป็นจะได้ ปิ่งปนได้อยู่ครับท่านนี้ครับ กับพอดีจังหวะพอดีครับพี่น้องอัน แม่บ่สบายแม่เฒ่าบ่สบายกับพอดีได้จังหวะไปไอ้ พัฒนาสวนยางนาครับเดี๋ยวจะอัปโหลดให้เบิ่งอยู่หรอกครับจักมือครับทั้งนา เอ้ย โกแดงแกงหวาน เป็นคน เป็นตูมครับ ฝนตกคักหลาย ก็บ่ค่อยท่านดีขึ้นปานใดดอกครับ แม่อยู่เฮือนก็ได้ อืมงามเลยครับพุ่นนะ มันหมานครับมันหมานครับจะเตรียมตาบ่มื้อนี้ เออเฮ็ดเกิดที่ผ่านมาก็บ่ได้เก็บเลยครับ ใจจะขาดอยากมาเก็บ เออเปิงเซิงครับตัวนี้ก็ได้ครับ เอ้ยสวยๆเลยครับ ตุ่มๆงามๆเลยครับ สวยๆเลยครับ งามๆทั้งผุนกับตรงขามกันเป็น ดอกบานเหมือนครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ นี่โอ้ยโรยแล้วครับ บุ้งมั้งครับบานในดอนจะได้บ่นี่ โอ้ได้อยู่ครับ สวยๆเลยครับ ฝนตกคักหลายครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ บัตรสีบ่พอครับ งามๆเลยครับ ดอกแข็งๆก็ทอดดีอยู่ครับ เหลือมันบ่งกือครับ มันมีดอก สมบูรณ์พ่อดอกเลยครับแต่ว่าไข่อยู่ดอกเพิ่นงาม ความหมายไม่ความหมายของงามคือว่าดอกเพิ่นยังนุ่มดีอยู่ครับดอกบัวเถา สาวแหล่บ้านป้าครับ เบิ้ง สองดอกนี่ โอ้ยได้อยู่ดอกนี้ครับสองดอกต้นนี่บ่ได้เด้อครับนี่ เฮ้ย ฝนตกคัก งามเลยครับ สวยๆเลยครับก่อแดงแกงหวานครับ เก็บน้องไข่ครับ อุ้ย เอ้ยสาวแหล่บ้านป้าครับ บัวท่านเทาหรอกครับพอดีเลยครับซ้ำกับผู้เก็บนี่ครับ ต่อครับ แพ็คคู่เลยครับ สวยๆเลยครับ งามเลยครับนี่ตูม สาวแหล่บ้านป้าครับ เห็ดผงดำครับเออดอกเดียวครับ เห็ดละโงกครับ ดีว่าแต่สีบพอครับ มาเก็บเห็ดช่วงเห็ดหวายครับหยาดมันกับหอยทากครับพี่น้อง หลักฐานครับออกเอ้ยกำลังพอแกงแซ่บๆครับทำนี่ครับ พอดีครับ แม่นั่งจมอยากกินแกงเห็ดละโงกอยู่ครับ มาลุ้นว่าเราจะ ได้หลายสักไหนครับมันครับ มันหมานครับมันหมานครับ สวยเลยครับ
เป็นตาแกงแซ่บเนาะอ้ายเนาะ
เบิดเท่านั้นกำลังแกงแสบที่ละครับนี่ อยู่ในให้เห็นเกิดแน่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหากพัฒนาอยู่ครับมาลุ้นว่าปีหน้าเพิ่นจะเป็นจะได้ครับจะอัปเดตได้เบิ่งอยู่ดอกครับ มาลุ้นว่าจะจบอยู่ไม้เดียววะครับพี่น้องมัน สาวแหล่บ้านตาครับตอนนี้เขาง่ายไม้มาเรื่องฟังหวยเดือนหาเด้อครับพี่น้องมาลุ้นว่าจะจบอยู่ไม้เดียวบ่ครับจะจบอยู่ไม้นี่บ่ครับ ครับพ่อพี่น้องอยู่ในไอ้วังบากกับริมฝั่งห้วยเดือนหา ริมฝั่งห้วยเดือนหาเฮาได้ดอกเดียวครับ เขาจะย้ายไม้ใหม่เด้อครับเด็กที่ส่วนนาของกระต่ายแล้วครับ ไปต่อครับ ดอกแรกแหกมันครับ อยู่ดอนวัดด้วยครับพี่น้องเนี่ยลงมาทั้งโซนไอ้ ห้องดีไซน์ครับ ขาวดึงครับตามโดยเห็ด ผึ่งเทียนน้อยเห็ดผึ่งแน่นหน่อยครับ สวยๆเลยครับมัน เห็ดองค์นกครับ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อแม่พี่น้องในการเก็บเพชรของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณผืนป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกันขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอดันท่องครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้สั้นใดครับ เฮาก็ได้ซี่ส่วนหน้าของกระต่ายดอกครับพ่อพี่น้อง อยู่ว่าหมานอยู่ดอกน้อครับในช่วงภาวะที่เฮ็ดไหวนี่ครับ ที่บ่เฮ็ดคลิปให้พ่อพี่น้องนี่เบิ่งกะขอย้ำอีกทีนึงเด้อครับ ที่ผ่านมา แม่ทั้งสองฝ่ายก็บ่สบายครับ แม่ทั้งแม่บ้านก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง แม่ของจอยดันทองก็ สองมือดีสี่มือไข่ครับ เอ็ดเฝ้ากันอยู่ตลอดอยู่ครับ ตอนนี้ก็สิไข้แน่ขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าทั้ง แม่ทั้งแม่บ้านน่ะคือจะได้ไปผลัดเปลี่ยนกันเบิ่งดูแลกันเบิ่งอยู่ครับ ครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบความสุขความเจริญถ้าทำไม่ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าทำไม่สุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนารับด้วยกันทั่วหน้าอาโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับกราบสวัสดีครับ ขอคลิปหน้าครับพ้นไรล่ะครับ